พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ราคาหุ้นดีดตัวแรง พร้อมกับปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นเกินปกติอย่างชัดเจน ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดบวกแรงทันทีที่ สี่สิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ก่อนจะขยับบวกต่อขึ้นไปแตะ สี่สิบเอ็ด บาท บวกขึ้นมากว่า สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนกว่า เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย ห้า วันทำการซื้อขายก่อนหน้า สูงเป็นอันดับหนึ่งในโปรแกรม eFin Stock Pickup หน้า เอฟ หก เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น WORK ประกอบธุรกิจรายการโทรทัศน์ช่อง ยี่สิบสาม รวมถึงธุรกิจรับจ้างจัดงาน บริหารจัดการโรงละคร คอนเสิร์ต และภาพยนตร์ ผลประกอบการในครึ่งปีแรกทำกำไรสุทธิได้สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเกือบจะเท่ากับกำไรสุทธิในปี ห้าแปด ทั้งปีที่ทำได้ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ราคาหุ้นที่ดีดตัวขึ้นมาตอบรับกับแนวโน้มธุรกิจที่กำลังสดใส หลังขึ้นแท่นอันดับ สาม เรตติ้งของดิจิตอลทีวีไทย ส่งผลทำให้ผลประกอบการฟื้นตัวอย่างชัดเจน จากปี ห้าเจ็ด ที่ต้องจ่ายค่าใบอนุญาตจนเกือบขาดทุน นักวิเคราะห์จากบล. ดี บี เอส Vickers มองว่ากำไรสุทธิของ WORK ในปีนี้จะโตได้ถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และโตได้อีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า พร้อมกับให้ราคาเหมาะสมไว้ที่ สี่สิบห้า บาท ด้วยจุดเด่นที่รายการมีความสร้างสรรค์ โดยเฉพาะเกมโชว์ที่จะช่วยกระจายความเสี่ยงด้านฐานผู้ชม เท่ากับว่าในปีนี้ WORK จะทำกำไรสุทธิได้ราว สองร้อยแปดสิบ ล้านบาท และในปีหน้าจะทำได้สูงถึง สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาท เป็นสถิติสูงสุดตลอดกาล แต่ถ้ามองในแง่ของราคาหุ้นปัจจุบัน WORK เทรดด้วยค่า พี อี สูงมากเกือบ เจ็ดสิบ เท่า และหากในปีหน้าทำกำไรได้ตามที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ ค่า พี อี จะลดลงมาเหลือราว สี่สิบ เท่า แต่ก็ยังนับว่าสูงเมื่อเทียบกับหุ้นในกลุ่มเดียวกันอย่าง บี อี ซี ที่ตอนนี้เทรดด้วยค่า พี อี เพียง ยี่สิบ เท่า นับว่าเป็นความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องระมัดระวัง ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกธนชาติ วิชนันทธรรมบำรุง มองว่าสามารถเก็งกำไรหุ้น WORK ในช่วงสั้นได้ โดยซื้อที่แนวรับ สี่สิบ บาท เพื่อลุ้นไปขายที่แนวต้านแรก สี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ หากเบรกผ่านไปได้มีลุ้นขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ สี่สิบสี่ บาท โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ สามสิบเก้า บาท